จ้า ข้าวต้มมัดอีสานจ้า กดติดตาม กว่าจะเป็นข้าวต้มมัดอีสาน ขั้นตอนที่ 1 ทกตองจ้า ขั้นตอนที่ 2 นำใบตองไปเผิ่งแดดจ้า จ้า ขั้นตอนที่ 3 ผ่าบักพร้าวสำหรับขูดใส่ข้าวเหนียวเพิ่มความหอมและความมันในข้าวต้มจ้า
น้ำบักพร้าวจ้า
จ้า ขั้นตอนที่ 4 เฮามาเตรียมส่วนผสมและอุปกรณ์สำหรับทำข้าวต้มมัดทั้งหมดเลยจ้า 1 ถั่วดำที่แช่น้ำแล้วจ้า 2 กล้วยน้ำว้าหั่นชิ้นทางยาวจ้า 3 ข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วจ้า 4 ตอกสำหรับมัดจ้า 5 ใบตองตัดเรียบร้อยแล้วจ้า และก็สุดท้ายน้ำตาลทรายเด้อจ้าเด้อ ขั้นตอนที่ 5 นำข้าวเหนียว ถั่วดำ น้ำตาล มะพร้าว คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า ตอนที่ 6 ห่อข้าวต้มมัดจ้า เริ่มจากเฮาวางใบตองไว้บนมือเนาะ แล้วก็ตักข้าวเหนียว ถั่วดำ มะพร้าว น้ำตาลที่ผสมกันแล้ววางไว้บนใบตอง จากนั้นเฮาก็นำกล้วยมาวางต่อ แล้วก็ตักข้าวเหนียวผสมไว้ข้างบนอีกเด้อจ้า แล้วก็ม้วนใบตองให้เป็นกลมๆ จ้า จับใบตองให้ได้รูปพอดีเนาะ แล้วก็เฮาก็พับตรงปลายของแต่ละทางให้ได้สามเหลี่ยมจ้า แล้วก็เคาะให้เข้าแน่นนิดนึงจ้า แล้วเฮาก็พับอีกฝั่งตรงข้ามก็สิได้แล้วจ้า จากนั้นเฮาเอาข้าวต้มมัดที่เฮาห่อแล้วของแต่ละอันจ้ามาประกบกัน เฮาเรียกอันนี้ว่าโคมเนาะ ห่อโคมจ้า จ้า ขั้นตอนที่ 7 จัดเรียงข้าวต้มมัดดิบลงในหม้อสำหรับเตรียมต้มเลยเด้อจ้าเด้อ สำหรับการต้ม เฮาก็สิเอาใบตองฮองไว้ที่ก้นหม้อก่อน จากนั้นก็เอามัดข้าวต้มที่เฮาเตรียมสิต้มก็เอาจัดเรียงลงไปตามลำดับเลยจ้า ใส่ใบเตยสำหรับเพิ่มความหอมเด้อจ้า จ้า ขั้นตอนที่ 8 เติมน้ำลงให้เต็มหม้อ ให้ท่วมข้าวต้มดิบเด้อจ้า จากนั้นใส่ใบตองปิดทับครอบไว้ข้างบนอีกรอบหนึ่งจ้า ขั้นตอนที่ 9 ก่อไฟตั้งหม้อ นำหม้อไปตั้งบนเตาที่เฮาเตรียมไว้เลยจ้า ตั้งหม้อไว้ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีจ้า แล้วเฮาก็พยายามให้เติมน้ำเรื่อยๆ เนาะ คอยเติมน้ำเรื่อยๆ บ่ให้น้ำแห้งจ้า จนกว่าข้าวต้มสุกจ้า ขั้นตอนที่ 10 พักหม้อลงมา แยกข้าวต้มมัดพักไว้ในกะต่าจ้า และนำไปรับประทานได้เลยจ้า วิธีการกินง่ายๆ จ้า กะสินำตอกที่มัดโคมข้าวต้มเนาะ มาตัดส่วนที่เป็นเนื้อข้าวต้มออกจ้า แล้วก็สามารถเฮ็ดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำมารับประทานได้เลยจ้า